นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สรัชชัง สเสนัง สพันธุง นรินทัง ปริตตานุภาโว สัทธา รักขตูติ ภริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภทันตา อวิคิตตจิตตา ปริตตัง ภนันตุ สักเค กาเมจรูเป คิริสิขรัตเต จันตะริเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจคาเม ตะรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชรัทละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเก ยังมุนิวระวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมภทันตา ณ บัดนี้ ข้าพเจ้านั้นจะขอน้อมเกล้าประดิษฐาน อัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเศียรสิโรธ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปาโมทย์ มโนสารจำนงหมาย ขออานุภาพแห่งพระปริตรแห่งองค์พระสัมมา ขอจงปกปักรักษา พระมหากษัตริย์ ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช อีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสา ตลอดนภากาศ สาธุ สักเคกาเมจรูเป ขอเชิญเหล่าเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในชั้นชกามาพจรสวรรค์ อยู่ในกามภพจังหวัดวงเทพยดาเจ้าที่ดำรงอยู่ในรูปภพ คิริสิขรัตเตจันตริเขวิมาเน อยู่ในห้วงมหันนบ สิงขอนเขตและขุนเขา เทพยดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองทีเปรัตเถจคาเม เทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชลดแก้วและเรือนหลวง เทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตะรุวนคหะเน เคหวัตถุมหิเขเต เทพยดาเจ้าที่สถิตบนต้นไม้และพฤกษาสาร เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่และโรงนา ภุมมาจายันตุเทวา เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาค เทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชระทละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา เทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผา ฝั่งน้ำและบนบกก็ไม่ได้เสมอกัน ใช่แต่เท่านั้น อีกคนทัน และนาคราช ยักษาผู้เป็นใหญ่ ติดถันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนัง เทพยดาเจ้า ที่มีความสุขทุกตำบล อีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิลนด้วยตบะเดชา สาธุโวเมสุนันตุ ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวง จงเกษมสารตามลำดับ จงเงี่ยโสตสดับอัดอันล้ำเลิศ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมะของพระพุทธเจ้าประเสริฐในโลกา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมะของพระพุทธเจ้าประเสริฐในโลกา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมะของพระพุทธเจ้าประเสริฐในโลกา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม